วันนี้ค่ะก็จะมาพูดถึง ที่มาที่ไปนะคะของการที่ฟ้าเนี่ย มีความรู้สึกเป็นแบบอารมณ์แบรนด์ loyalty นะคะ ที่อยากแนะนำทุกคนว่าทำไมฟ้าถึงต้องเลือกแบรนด์นี้ แล้วก็ทำไมถึงรู้สึกว่าประทับใจมาก แล้วก็อยากจะเล่าสู่กันฟัง แล้วก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้แบรนด์นี้นะคะ แบรนด์ที่ว่าเนี่ยคือแบรนด์บำรุงผิวหน้าค่ะ เพราะว่าวันนี้ค่ะฟ้าก็ขอเล่าเล่าที่มาที่ไปนะคะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยฟ้าเคยแพ้แมสค่ะ แพ้แมสจนรู้สึกว่า เราเราไม่สามารถที่จะไปไปใช้อย่างอื่นได้ละ เพราะเรากังวลเรื่องของผิวผิวบอบบางขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เจอภาวะที่ช่วงที่ไปคลินิกไม่ได้ เพราะว่าไปหาหมอหมอก็ปิดนะคะ ช่วงโควิด เราก็เลยต้องสรรหาร้าน เอ่อ เขาเรียกว่าร้านในออนไลน์ ก็คือแบบรีวิวที่เรารู้สึกว่ามั่นใจว่าเราจะรักษาสิวก่อนยังไง หรือใบหน้าหมองคล้ำยังไงให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเวลาคนเรากังวลสังเกตสิคะเพื่อนๆ เราจะรู้สึกว่า เราไม่อยากจะ ไม่อยากจะแบบ ใช้อะไรกับหน้ามาก สุดท้ายหน้าก็หมองคล้ำนะคะ สิวก็มี แต่ว่าฟ้ามีทางออกค่ะ วันนี้จะเล่าทางออกนะคะ ก็คือว่าทางออกที่ว่านั้นฟ้าก็ได้ ไปหาข้อมูลรีวิวดีๆเนี่ย จาก เขาเรียกว่าออนไลน์ใช่ไหมคะ เพราะว่าส่วนใหญ่คน คนก็มักจะ ไปหาตามเพจต่างๆ หรือรีวิวจากตามเว็บไซต์ต่างๆ ว่าอะไรรีวิวดีแล้วก็ใช้ ฟ้าก็เลยไปเจอของบ้านครีมค่ะ ก็ตัวเกี่ยวกับเรื่องของสิวนะคะ เรื่องของดูแลแบบ คนที่เป็นสิวเยอะๆ และตอนนั้นเองค่ะ ก็เนี่ยค่ะ สิวเราก็หายขึ้นเรื่อยๆ คือเริ่มจางนะคะ รอยสิวก็ยังพอมี แล้วตอนนั้นเนี่ยคุณทรายก็แนะนำว่าจะออกแบรนด์ในเครือคือแบรนด์ Sandi Ritta ค่ะ ที่ทำให้หน้ากระจ่างใสสารสกัดพรีเมียมเกรดเคาน์เตอร์แบรนด์ ตอนนั้นเนี่ยค่ะ ฟ้าก็รู้สึกว่า โอ้โหแบบของบ้านครีมก็ดีนะ แล้วก็มีออกตัวใหม่เหรอ ออกตัวใหม่ก็คือในเครือบ้านครีมชื่อ Sandi Ritta งั้นก็น่าสนใจนะ งั้นเราลองดีกว่า ถ้าเกิดผิวหน้าเราเนี่ยที่เป็นรอยสิวอะ รอยดำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระที่เกิดจากฮอร์โมนหลัง หลังคลอดเนี่ย เราก็อยากจะดูแลตรงนั้นนะคะ ก็เลยลองใช้ค่ะของ Sandi Ritta สุดท้ายค่ะเพื่อนๆแบบ คือหน้าแบบ จะบอกว่าประทับใจตั้งแต่วีคแรกสัปดาห์แรกเลยที่หน้าขาวใสแล้วก็รู้สึกแบบมันซึมผิวไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ สำหรับคนที่ใส่แมสเนี่ยฟ้ามองว่าเหมาะมากเลยกับแบรนด์นี้เซรั่มตัวนี้บำรุงผิวหน้าค่ะ ก็แนะนำค่ะแบรนด์ Sandi Ritta นะคะ กับเซรั่มนี่ค่ะ ขวดนี้เลยนะคะ ฟ้าขอแนะนำค่ะให้มีติดบ้าน เพราะว่าฟ้าใช้แล้วดีมากๆชอบมากๆค่ะ